เอามั้ง เอาอยู่เลยนะ
ไม่กล้าให้อยู่เลย
เออเอาดูดิอยู่ไหม เอาอยู่เอาอยู่ ตามอีกทีไหม
ทำไมมันรู้สึกตื้อๆไม่อยู่
เฮ้ย
จริงกันนะ
ฮะ
แม่รู้สึกตื้อๆเหมือนไม่อยู่อีกอะ
อะไรวะ
ไม่จริงวะ
โอ้
ต่อเลยแล้วกัน ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะ เฮ้ยกินหน้าดินเหรอไม่ธรรมดา
หายพังเลย
พอแล้วมั้งนะ เอายังไง ไงวัดเลยวัดเลยวัดเลย เฮ้ย
เฮ้ยเอาเหี้ยรถ
<laughs> ถอยยาวนะถอยยาว เดี๋ยว
อยู่อยู่
เบิร์จับไว้ให้กันมา
อยู่ที่อยู่เปิด
ฮะ
อยู่
อยู่เหรอ
เดี๋ยวเก็บไป
เอาสายไม่เบิร์ก่อนได้มั้ง ได้ป่ะ หลอกแป้งกันรุดอีกเอา อยู่เหรอ แน่ใจนะ เอออยู่จริง
มันก็หลุดเปล่าวะ
อะไรวะ
อยู่นี่
เอ้า อะไรวะ
มันใหญ่จังวะ
ใช่เหรอ
เออ
ตื้อป่ะล่ะ
เออนี่ไง
เฮ้ยกดคันด้วย
เหมือนไอ้นั่น
เฮ้ยลอกหลุดเฮ้ยพนาใหญ่ใหญ่
เหมือนไอ้นั่นว่ะ
ใหญ่
เหมือนตา
ตะภาพเหรอ
อืม
ใช่เหรอ
ใช่ ไม่เห็น
ไอโด
เอาดูก่อน
อุ้ยเฮียตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้
อุ้ยพนา ใหญ่ยังวะ
เฮ้ยไอ้เปอร์โดนคันนู้นเปล่า
โดน ช่างแม่งขนาดสปินอ่ะ เฮ้ยทำไมกดคันแล้วดูตัวมันยังไงก็ไม่รู้อ่ะ โอ้โหพนาจะไปโอ้โหพนา โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย
เออ
กินหน้าดินซะด้วยโอ้โหตัวอ้วนตับเลย
อืม
กูไม่ได้สักตัวเลย นี่กูได้ตัวนี้ นี่ตัวนี้ตัวนี้
<laughs> โอ้หน้าดินก็กิน
เออเรื่องนี้ตกหน้าดินละโอ้โหเหี้ยตัวใหญ่กว่าเดิมอีก
โอ้
อุ้ยเหี้ยโคตรใหญ่เลยอะ
เดี๋ยวปลดก่อนเปิ้ล
ใหญ่จังวะ สัตว์ แล้วกูไม่ได้สักตัวเลยวันเนี้ย ไอ้เหี้ย
ไถขึ้นเลยเมื่อกี้เนี่ย
ว่าอยู่ไอสัตว์เอ้ยนึกว่าคันไอ้นี่ มันนึกว่ามันเป็นปลาดุกนะเนี่ยความจริงเนี่ย สัตว์ตัวเบ้อเร่อเลย ทำไมมองในน้ำตัวเล็กขึ้นมาตัวใหญ่ทุกรอบเลยวะ ปกติมันต้องมองในน้ำไม่ใช่เหรอโหลึกแน่นอน เอา โอ้โหมันจะหลุดไหมล่ะส่งไปสักขนาดนั้น อะไรวะเนี่ยเล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ยต่อจากคลิปเมื่อกี้เลย
เออ โอ้โหนู่น จุดกู
ใช่เหรอสุดเลยเหรอไหนหามาดูดิ ได้ปะ ไม่ได้พนาก็ตัดไปเลย ไม่มีแรง อะไรวะ ไอ้สัตว์กูจะไม่ได้สักตัวเลยเหรอวะเนี่ย
ทะลุนู่นเลย
ตัวใหญ่มาก
ตรงที่มันเขมือบอะ
ไหนนั่นน่ะ
นี่น
โอ้โหพนาเชื่ออุ้ยออกไหมเหรอ ออกปะ ไม่กล้าเอามือล้วงว่ะ พนาต้องจับตรงเบ็ดป่ะ
จะปล่อยนะ
ไม่ปล่อยแล้วนะไปจิกตามันจะหลุดละ
เออ
เฮ้ยตัวแม่งใหญ่จังมือ แว่นกระเด็นเลยลอกแถมกระเด็นอีกต่างหาก